Next up, I would like to welcome our second team. ในช่วงถัดไปนะคะ จะขอเรียนเชิญทางทีมที่ 2 ค่ะ มาให้ Startup Pitch นะคะ ทีมนี้เป็นทีม Spin-off จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยค่ะ ทางทีม Enginelife Active มากเลยในการทำนวัตกรรมนะคะ เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญนะคะ ทางทีมมา give pitch เลยค่ะสำหรับทีมนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีทางท่านดร.สรัน กิรติหัตตยากรนะคะ แล้วก็ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จุฑมาศ รัตนวรพร มากล่าวเกี่ยวกับทางด้าน Enginelife ค่ะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็investor ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเริ่มเลยนะครับ ก็วันนี้ทางบริษัท Enginelife นะครับมานำเสนอในส่วนของ
เมื่อกี้แบบ เขา ลงคะแนนกันใช่ไหมคะยังไม่
Product นะครับเรียกว่าpositive negative pressure unit นะครับเป็นของ Enginelife ก็คือ จุดเริ่มต้นเลยคือตอนนี้เราจะมีปัญหาในเรื่องของโรคติดต่อทางเดินอากาศนะครับ เราจะทราบกันดีว่าเรามีในส่วนของโควิด ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญอันนี้แล้วก็เป็นเราจะพบว่าประเทศไทยเนี่ยยังขาด อุปกรณ์ขั้นพื้นฐานที่จะมาจัดการกับโรคทางเดินอากาศอันนี้นะครับ ซึ่งตัวอย่างของโรคทางเดินอากาศที่เรารู้จักกันดีก็คือโควิด -19 ซึ่งยังเป็นปัญหาตอนนี้อยู่นะครับซาร์แล้วก็ส่วน TB เนี่ยเราจะพบว่าเป็นนโยบายสำคัญเรามีโอกาสได้คุยกับกรมควบคุมโรคเนี่ยเราพบว่านี่เป็นนโยบายที่ประเทศไทยต้องการจะจัดการ TB ให้หมดไปนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเลข น่าตกใจพอสมควรนะครับว่าใน TB ที่ติดในทั่วโลกเนี่ยประมาณ1ใน4ของประชากรโลกหรือประมาณ 2,000 ล้านคนเนี่ยมีการติด TB เพราะนั้นยังเป็นปัญหาที่สำคัญอยู่ แล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ติดอันดับ1ใน14ในประเทศที่ยังมีปัญหา TB เรื้อรังนะครับเป็นนโยบายสำคัญ เพราะนั้นเราอยากจะ tackle ปัญหานี้ต้องการจะกำจัดนี้ให้หมดไป ซึ่งนอกจากจะติดในหมู่ประชากรแล้วเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับทางเดินอากาศเนี่ยทางเดินหายใจเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะติดด้วยนะครับแล้วก็การติดของบุคลากรทางการแพทย์ก็จะไปเพิ่มโหลดให้กับ ที่มีน้อยอยู่แล้วก็ยิ่งทำให้หมอทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในสภาวะเราจะเห็นได้ว่า อุปกรณ์พื้นฐานเช่นที่เกิดเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราพบว่าโรงพยาบาลเนี่ยยังต้องดิ้นรนกันเอาเองนะครับในการที่จะสร้างไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นที่เก็บเสมหะนะครับหรือว่าจะเห็นว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราก็ พวกหมอพยาบาลก็ต้องพยายามที่จะสร้าง partition สร้างหน้ากากกันเองนะครับมันยังมีปัญหาอยู่แล้วก็มันจะส่งผลให้เนี่ยปัญหาโรคทางเดินอากาศเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับก็คือ ขาดมาตรฐานอุปกรณ์พื้นฐานที่เหมาะสม และยิ่งในช่วงโควิดเนี่ยจะเห็นได้ว่าวิกฤตโควิดเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มันผลักดันให้มันเกิดนวัตกรรม ต่างๆนะครับ ซึ่งเรา product ของเราเนี่ยทุกท่านอาจจะเห็นอาจจะทราบอยู่แล้วว่าหลักการทำงานของมันนี่คือเป็นห้องของ positive pressure กับ negative pressure นะครับซึ่งห้อง positive pressure มันก็จะมองในแนวว่าเป็นห้องสะอาดบุคลากรทางการแพทย์สีเขียวเนี่ยก็จะทำงานได้นะครับแล้วก็ negative pressure เป็นส่วนของ คนไข้นะครับที่มีโอกาสติดเชื้อเนี่ยเข้ามาทำซึ่งปกติเราจะเห็นจะเป็นตู้ swab อย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วมีโอกาสได้ลงไปทำหน้างานเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีทั้งหัตถการอื่นไม่ว่าจะเป็นวัดความดันตรวจเลือดฟังปอด ดูคอดูอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะเพิ่มความเสี่ยงให้บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเลย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตู้ประเภทนี้ยังเป็น standard ของโรงพยาบาลครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า positive pressure เนี่ยสามารถที่จะช่วย ทำหัตถการต่างๆของคนไข้นะครับแยกไปเป็นส่วนได้นะครับซึ่งจุดเด่นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าพอเราเปลี่ยนแนวทางการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์จากปกติ การ active case finding นะครับ ในการที่จะเข้าถึงประชากรเนี่ยสมัยก่อนตอนนี้ก็จะทำได้น้อยลงนะครับเพราะว่าบุคลากรยังมีความขาดความมั่นใจปลอดภัยอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ PPE ปัจจุบันทางแก้ของการตรวจโรคติดเชื้อทางเดินอากาศก็คือใส่ชุด PPE ป้องกันไว้ก่อน ซึ่งมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองใช่ไหมครับเพราะว่าทุกครั้งที่ใส่ทุกครั้งที่ถอดเนี่ยมันก็จะเกิดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ แล้วก็การกำจัด PPE เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาหลักเลย การกำจัดขยะติดเชื้อนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ Post-Neg ของเราเนี่ยน่าจะสามารถที่จะตอบโจทย์เหล่านี้ได้หมดเลยนะครับในการลดต้นทุนเป็น all in one เราสามารถทำหัตถการต่างๆในข้างในได้ แล้วก็มี rapid sterilization system นะครับแต่อาจจะมีจุดอ่อนบ้างตรงที่มันต้องไปติดตั้งตามสถานที่ต่างๆ ตรงนี้เราจะพยายามทำเป็น prefabrication นะครับแล้วก็ยกไปติดตั้ง แล้วก็ทำไม่ได้มาตรฐานเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของmaintenance ในเรื่องของการเติมน้ำยาต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะต่างจากหลักการการใช้ PPE ที่ใช้ single use ทีเดียวทิ้งเนี่ยแต่ของเราเนี่ย ต้องมีการเติมน้ำยา ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดดีในด้านของ business นะครับว่าพอมีการเติมน้ำยาเนี่ยก็ต้องมีการใช้น้ำยาเรื่อยๆ มีการตรวจเช็ค maintenance ต่างๆนะครับนี่ก็เป็น พอ switch มาไซส์ของเราแล้วเนี่ย product ของเราก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูในท้องตลาดจะเห็นแล้วไอ้มันก็พิสูจมาส่วนหนึ่งแล้วว่าใช้งานได้ อย่างเช่นรถชีวนิรภัยเนี่ยในการ swab โควิดต่างๆ แต่ก็จะเห็นได้ว่าคนที่ปลอดภัยเจ้าหน้าที่เนี่ย happy ที่จะไม่ใส่ ชุด PPE อยู่ข้างใน แล้วก็มีความปลอดภัยอยู่ข้างในนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย หน้างานจริงๆเนี่ย บุค ประชาชนที่มารับการ swab เนี่ย บางทีก็มีโอกาสติดเชื้อ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรป้องกันนะครับ มันก็ยังมีpain point อยู่ แล้วก็หน้างานก็ยังมีบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆที่ทำอยู่ข้างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสติดเชื้อได้นะครับ ทั้งตู้ biosafety ทั้ง positive ต่างๆ ที่พยายามทำกันมา แล้วก็ส่วน negative เนี่ยหลักการก็คือ ให้คนไข้เข้าไปอยู่ข้างใน แต่อันนี้เนี่ยพอไปใช้หน้างานจริงแล้วเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมีpain point ของคนทำงานก็คือการที่จะต้องมาทำความสะอาดหลังจากที่คนไข้คนที่1เนี่ยเสร็จไปแล้ว คนที่ 2 ต้องมาทำความสะอาดอีก เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องการ sterilization ของ ตู้ภายในที่มันไม่สะดวกต้องมานั่งเช็ด มันสุดท้ายก็คือไม่ practical มันก็จะถูกวางทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ ซึ่ง post neg ของเราเนี่ยจะตอบโจทย์ตรงนี้ก็คืออย่างนี้ทราบกันดีพอใช้งานเสร็จทำหัตถการเสร็จแล้ว ฝั่งนี้สะอาด ฝั่งนี้สกปรกนะครับ เรานำเสนอระบบของ sterilization system ที่เป็น rapid sterilization นะครับ เราใส่น้ำยาเข้าไป แล้วก็ให้มัน circulate ventilation อยู่ภายในระบบทำความสะอาดทั้งอากาศแล้วก็พื้นผิวต่างๆนะครับ แล้วก็มีระบบ ดูดแล้วก็กรองบำบัดก่อนที่จะปล่อยออกสู่ภายนอกนะครับ อันนี้เป็น rapid sterilization system เป็น core เทคโนโลยีของเราที่นำไปรวมกับ positive กับ negative pressure unit แล้วเนี่ย มันจะทำให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็มีความ practical ในการใช้งานจริงนะครับ ซึ่งระบบ core tech ใน sterilization system เนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับ UVC ปกติแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่า UVC มันจะมีข้อเสียคือใช้เวลานาน ต่อ cycle time หนึ่งนะครับคนไข้เข้ามาคนหนึ่งเนี่ยต้องรอ 30 นาทีแล้วที่คนต่อไปนี้จะเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะได้ แล้วก็จะมีอันนึงที่เป็นดาวว่าสมมติในห้องเนี่ยมีอะไรที่มันไปบังแสง ตรงส่วนนั้นก็อาจจะไม่สะอาดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น post neg rapid sterilization system ของเราเนี่ยเราให้ 5 นาทีหรือว่าน้อยกว่านั้นในการทำความสะอาดทั้งอากาศแล้วก็พื้นผิวนะครับ แล้วก็เปิดนานๆไม่มีการซีดต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น core เทคโนโลยีของเรา ที่เราคิดว่าถ้ามันสำเร็จในระบบ post neg นี้แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปต่อยอดในการทำความสะอาดอุปกรณ์อื่นๆ ห้องอื่นๆได้นะครับ โอเค เพราะนั้นโดยสรุปpost neg ของเราเนี่ยที่เราต้องการก็คือเราหวังว่า พอมันสำเร็จเนี่ยมันจะสามารถที่จะเข้าถึง ประชากรได้มากขึ้นตามคอนเซ็ปต์ของ Enginelife เราที่เราพยายามจะทำ unit mobile unit ที่เข้าถึงประชากรได้เยอะขึ้น พอเข้าถึงได้มากขึ้น คุณภาพชีวิตของคนก็จะมากขึ้น แล้วหวังว่ามันจะสามารถป้องกัน การ แพร่ระบาดของเชื้อโรค ติดเชื้อทางอากาศได้นะครับ แล้วก็ ระบบสาธารณสุขของบ้านเราจะได้มี standard สักทีในการเก็บ collection sample collection ต่างๆนะครับ แล้วก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ประชากรในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ goal ที่เราคาดหวังว่า post neg จะทำให้เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็เนี่ยในปัจจุบันเราก็ยังเห็นว่าโควิดมันก็ยังใน short term เนี่ยโควิดก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องการแน่นอนนะครับ อาจจะลดการใช้ PPE พวกนี้ลดการติดต่อของ ในบุคลากรทางการแพทย์และก็ประชาชนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น TB ที่สามารถมาใช้ได้แน่ๆนะครับส่วน Market Size เนี่ยอันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆเนื่องจากเรายังไม่ได้ทำ Market Analysis อย่างจริงจังแต่ตัวเลข 10.8 billion เนี่ยเป็น cost ที่PPE แล้วก็กิจกรรมทั้งอย่างที่เกี่ยวกับการเก็บ sample ที่เป็น airborne เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นตลาดใหญ่นะครับส่วนทางด้านขวาที่เราคิดว่าเราจะมาแชร์ได้เนี่ยก็คือเป็นพวกนโยบายของรัฐต่างๆที่เขาเร่งด่วนออกมาในการที่จะกำจัดจัดการโควิด -19 แล้วก็ในส่วนของวัณโรคที่จะต้องรีบจัดการให้หมดเพราะฉะนั้นจะมีตัวเลขประมาณ 78 ล้านเหรียญที่จะลงมาตรงนี้นะครับอุปกรณ์ของเราไปทดแทนได้ไป disrupt ตรงนี้ได้ก็น่าจะดีนะครับแล้วก็ตรง target market เนี่ยเรามีโรงพยาบาลเราในหัวของเราเนี่ยเราคิดว่าโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลตำบลเนี่ยควรจะต้องมีตู้นี้ไว้เป็น standard เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ นิคมอุตสาหกรรม ถ้าสามารถที่จะมีหมอประจำโรงพยาบาลมี outbreak เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถที่จะทำresponse ได้ทันท่วงทีเนี่ยก็จะสามารถ limit ความเสียหาย damage control ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของราชทัณฑ์ที่มีคนเยอะ TB ก็เป็นปัญหาหลักแล้วก็เรามีความเชื่อว่าถ้ามันสามารถ work ในประเทศไทยเนี่ย ประเทศอื่นๆมันก็น่าจะ work ได้ละประเทศไทยถือว่าเป็นสนามทดลองที่ดีแล้วก็สามารถขยายไปในประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ยังมีปัญหาเรื่อง TB หรือโรคทางเดินอากาศ อยู่นะครับ แล้วก็ market strategy ตรงเนี้ยเราคิดถึงโมเดลเนื่องจากเรา ตู้เนี่ยเป็นสินค้าหนึ่งที่เราขายเรา set up ให้มันได้มาตรฐานจริงๆแล้วแต่อีกจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะเนื่องจากต้องมีการเติมน้ำยาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยเราสามารถที่จะเอาน้ำยามา fill ต่างๆแล้วก็จะขายน้ำยาต่อไปได้แล้วก็ GPO เนี่ยก็ถ้าเกิดเป็น Group Purchasing Organization ก็คือหมายความว่ารวมกลุ่มทางพยาบาลมาซื้อหรือว่าเราขายให้กับ สาธารณสุขโดยตรงเลยเพราะว่าสาธารณสุขมีเป้าที่จะต้อง
การนำเสนอแล้วนะคะอาจารย์
โอเคครับ
ขออาจารย์สรุปสั้นๆนะคะ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามี ไทม์ไลน์ประมาณนี้นะครับก็คือจาก Market Analysis ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราจะลองตลาดในประเทศไทยงั้นเราหา USFDA แล้วก็ funding ต่อไปนะครับในอนาคตนี่ก็เป็นทีมของเรามี3คนมีอาจารย์จุฑามาศมีคุณแคนแล้วก็มีผมนะครับแล้วก็มีน้องๆรุ่นใหม่ไฟแดง4คนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นผลงานที่ผ่านมา CU กองหนุนประมาณ100 unit ที่เรา ผลิตแล้วก็จำหน่ายไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของ Analysis Unit อันนี้เป็น PCR เคลื่อนที่เป็น lab เคลื่อนที่นะครับแล้วก็สองอันนี้อาจจะเคยเห็นดมไวกับของรอดตายแล้วก็ปัจจุบันกำลังทำอยู่ก็คือ AutoVac
ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์สำหรับการนำเสนอนะคะ
เอกครับ
ขออนุญาตตัดไปช่วงของทางคณะกรรมการถามตอบเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สรันโรมานียาค่ะ
ครับ
อยากจะต้องควรสอบถามนิดนึงค่ะ คือเรื่องตัวproprietary technology ของทางทีมอะค่ะ อันนี้อยู่ที่ตรงตัวสารเคมีที่เป็นทำ sterilization หรือเปล่าคะหรือว่าอยู่ตรงไหน
ครับใช่เลยครับตรงนี้ในส่วนของห้องก็เป็น
อยาก ค่ะ
ห้องน่าจะ เราอยากจะเซตระบบบำบัดระบบ circulate ventilation ที่ดี แต่อีกพอยคือยังคือ
ค่ะ
sterilization ที่มันสามารถทำได้เร็วกว่า UVC
ค่ะเลยอยากขอให้อธิบายตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะคะว่ามัน special ยังไงตัวสารตัวนี้ แล้วก็เรื่องของ IP protection ของทางทีมเนี่ยมี cover เรื่องอะไรบ้างในจุดนี้ค่ะ
อ๋อครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเรา มีน้ำยาที่คิดเป็นสูตรของทางจุฬาครับ ที่นำมาเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้วก็บวกกับ มีกระบวนการที่มันทำให้มันเกิดเป็น particle เล็กๆนะครับเป็น vaporize แล้วก็มีระบบ ฟอก น้ำยาก่อนออกไปสู่ภายนอกครับ ตรงนี้เป็นของจุฬา เป็นลิขสิทธิ์
ค่ะแล้ว patent ตัวนี้ได้รับการตรวจสอบหรือยังคะเพราะว่าเหมือนน่าจะมีคนทำอยู่หลายคนเหมือนกันอยากรู้ว่ามัน unique ขนาดไหนตรงนี้
ครับเดี๋ยวต้องตอนนี้กำลังติดต่อกับอาจารย์ที่เขาทำตรงนี้อยู่เพื่อเดี๋ยว ต้องการข้อมูลการทดลองอะไรต่างๆตรงนี้ให้ชัวร์ให้เป๊ะก่อนนะครับแต่มีความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นภายใน 5 นาทีให้มันเร็วกว่า UV แน่นอนครับ
ค่ะแล้วมี clinical data บ้างไหมคะพวก pre-clinic ว่าแบบระบบนี้ค่ายังไงเป็นแบบ third party validation ไม่ทราบมีผลบ้างไหมคะ
เดี๋ยวคิดว่าจะทำอยู่ครับ ตอนนี้เป็นแค่ in house ที่ test อยู่แล้วมัน work แต่ตอนนี้เดี๋ยวเป็น step ต่อไปที่เราจะ test ว่ามัน ให้รับรองจาก third party ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คืออันนี้ ค่ะปวีณานะคะดรสรันสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
คำถามนี้อันนี้คือต่อยอดจากที่คุณรมริยาถามเมื่อกี้ละค่ะ เรื่องว่ามัน
ครับ
หลังจากที่เราเคลมว่าเราใช้ cycle time แค่สัก5นาที เทียบกับตัวของUVC ปกติที่ใช้ cycle time 30 นาทีเนี่ย ปกติ UVC เรารู้อยู่แล้วว่ามัน validate มันมีผล result support ในตัวของ sterilization ตัวนี้เนี่ย มันมี 2 ประเด็น ประเด็นแรกคือได้ validate ว่า germs มันเหลือเท่าไหร่หรือว่ามัน clean ได้ perfectly อย่างที่เคลมหรือเปล่า อันที่ 2 คือ เนื่องจากมันเป็นน้ำยาใช่ไหมเวลาอยู่แบบ inject หรือว่านี่ขึ้นไป มันมีเรื่องของความชื้น เมื่อกี้ดรสรัน mention ว่ามันจะต่อยอดไปใช้ในการทำความสะอาดอย่างอื่นได้ แต่ประเด็นที่เขาใช้พวกแสงหรือว่า UVC แทนเนี่ย เพราะว่าใน medical environment เนี่ยมันมี control เรื่องของ humidity เรื่องของ temperature เพราะฉะนั้นถ้ามันมีสารที่มันเป็น humid หรือมันเป็น liquid เนี่ย มันก็จะไปเพิ่มความชื้นในห้องต่างๆ อันนี้ได้ลอง discuss ตรงประเด็นนี้ไหมคะ มันเป็นหนึ่ง ข้อ validation ที่คิดว่าสำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าเรา solve ตรงนี้ได้ตั้งแต่ต้นน่าจะต่อยอดไปได้ไกล
ครับโอเคเรื่อง environment ครับที่จริงน่าจะสำคัญเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวลองไป find out ดูแล้วก็หา worst case แล้วก็เกิดทุกอย่างที่มันทำใช้งานอยู่ ในช่วงที่มัน work ผมว่าก็น่าจะโอเคครับ
หมายความว่าตอนนี้โปรเจกต์ตรงนี้ค่ะ หรือว่าที่ตัวโชว์ด้านหลังเนี่ย คือใช้เป็นแบบ common เอ้ยไม่ใช่ conventional ไปต่อใช่ไหมยังไม่ได้ใช้ตัว sterilization สารตัวนี้ในการทำคือยังไม่ได้มีการใช้คอนเซ็ปต์ตัวนี้ใน environment จริงใช่ปะ
อ๋อยังครับก็คือเป็นความ
actual มัน propose เป็นเรา propose ขึ้นมาใช่ไหมคะโอเค
ครับมันมีความเป็นไปได้ที่เราจะทำให้มัน fume เร็วขึ้นทำให้มัน contact time แล้วก็สะอาดเร็วขึ้นเนี่ยครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับนี่ขออนุญาตถามต่อนะครับ
ครับ
คำถามคือ ได้มีโอกาสไปคุยกับทางผู้มีอำนาจในการตัดสินใจที่โรงพยาบาล สักกี่ที่แล้วนะครับ แล้วถ้าได้คุยแล้วไม่ทราบว่าเขา confirm หรือเปล่าครับว่าsolution ปัจจุบันที่เขาใช้อยู่แล้วอ่ะ
ครับ
มันมีปัญหา มันจำเป็นจะต้องมีอันนี้มาแทน แล้วมันด้อยตรงไหน โดยเฉพาะครับ
ครับ ที่จริงเคย consult กับรองกรมควบคุมโรคอะครับเขาก็มีปัญหาใน issue เรื่องของ วัณโรคนะครับตอนนี้วัณโรคนี่เป็นปัญหาหลักเลยแล้วก็ที่จริงเขาโพสต์มาว่า อยากให้ลองในส่วนของเรือนจำก่อน นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมัน work เนี่ยแล้วก็เราสามารถพัฒนาให้มันดีได้เนี่ยก็สามารถที่จะขยายไปเป็นทั้งโรงพยาบาลอื่นๆได้ครับ TB คือ มีประจำจังหวัดประจำอำเภออยู่แล้ว ครับ
แต่เขามองถึงขั้นว่าโอเคสมมติเขายืนยันว่ามีปัญหา TB แต่เขามองว่าsolution ที่เขาใช้แทน solution ของเราอยู่ตอนนี้เป็นต้นเหตุหรือเปล่า เพราะ ว่าตอนนี้มันเหมือนมีสมมติฐานอยู่ว่าถ้าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา TB ก็จะลดลงเขาคิดอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าหรือเขายืนยันไหมครับ
ครับน่าจะยืนยันถ้ามัน work ว่าสามารถตรวจได้เร็ว clean ได้เร็วแล้วก็เอาคนมาเข้ามาแล้ว สามารถให้มัน cycle time มันลดลงเนี่ยครับคิดว่าได้
แสดงว่าเหตุผลที่มี TB เยอะอยู่เพราะ cycle time สูงเหรอครับ
ผมครับน่าจะเป็นไปได้ว่า มันยังมีวิธีที่เก็บอะไรพวกนี้มันก็ยังน่าจะ ไม่เหมาะไม่ practical ที่จะ use ไม่ practical ที่จะใช้อะครับมันก็เลย
ขออนุญาตช่วยเสริมด้วยได้ไหมคะ
ยัง
จุฑามาศนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็อย่างที่เรียนว่าจริงๆ Cortex เราคือ ระบบที่ ใช้น้ำยาที่เป็นสูตรเฉพาะ แล้วก็ ventilation แล้วก็การฟูมอากาศอะไรเงี้ยที่เราคิดออกแบบมาว่ามันจะต้องฆ่าเชื้อได้ทั่วถึงทุกพื้นที่นะคะ เทียบเท่ากับ UV ทั้ง surface แล้วก็ที่มันฟุ้งกระจายในอากาศบวกกับว่ามันจะต้องกำจัดออก แล้วก็เรื่องความชื้นเรื่องอุณหภูมิอะไรเราก็ต้อง validate มันอยู่ในช่วงที่เรากำลังทดสอบอยู่นะคะ ตรงพารามิเตอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทีนี้ถ้ากลับไปที่คำถามว่าTB เป็นโรคที่ ต้นเหตุเกิดจากอะไรทำไมถึงไม่หมดไปเนี่ยค่ะก็ต้องเรียนว่า จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในโมเดลที่โรคเป็นโรคติดเชื้อทางเดินอากาศอันหนึ่งที่ว่าวิธีการเก็บยังไม่ได้มาตรฐานตาม standard เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลย อุปกรณ์ที่มาช่วยในการเก็บก็มีส่วนสำคัญ แต่ไอ้ตรง pain point ของอุปกรณ์ไม่ได้จำกัดเฉพาะ TB แต่ pain point ที่หมายถึงว่า ทุกอุปกรณ์ที่มันมีการปนเปื้อนเนี่ยระบบ sterilization เนี่ยเป็น key ซึ่งเราก็จะเห็นว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอุปกรณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยระบบ sterilization มันก็มีอยู่ไม่กี่ choice เท่าไหร่ที่เอามาใช้กันจริงๆ แล้วก็ทุกอันมันก็จะ limit อยู่ตรง contact time หรือ cycle time ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น key อันหนึ่งว่า สำหรับโรคที่มันอุบัติแล้วเราต้องตรวจเชิงรุกต้องเข้าถึงประชากรรวดเร็ว แล้วก็ต้องมี frequency เยอะๆเนี่ยเวลาก็จะมีส่วนสำคัญบวกกับความปลอดภัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดก็คือ กระชับเวลานะคะในการ sterilize แล้วก็ให้น้ำยามันมีความปลอดภัยพร้อมกับไม่ใช่เฉพาะตัวน้ำยาเป็นระบบที่เรา add เข้าไปเป็น system ตรงนี้ค่ะ ที่มันจะไปเข้ากับ unit ของการเก็บ TB หรือเป็น unit อื่นๆในโรงพยาบาล หรือแม้แต่ในอนาคตที่วงการอื่นอาจจะมีห้องที่ อุตสาหกรรมหรือการโรงแรมอะไรต่างๆ ที่ต้องการ sterilize เพื่อให้สร้างความมั่นใจกับแขกไอ unit อันนี้มันก็ควรจะ apply ใช้ได้ อันนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญที่จะให้เรา ได้ทำงานตรงนี้ต่อ
ขอบคุณนะครับเคลียร์มากแต่อย่างนั้นก็ต้องขอถามต่อเนื่องว่า แล้วเราไปพิสูจน์หรือยังครับกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลว่าเรื่อง cycle time นี้มันเป็นคอขวดแล้วทำให้เกิดปัญหาหนักพอที่เขาจะต้องมา consider ที่จะมาใช้ solution ของเราครับ
ค่อนข้างนะครับ เพราะว่าพวกห้องที่ใช้ UV เนี่ยมันก็จะปล่อยที่เขาพอมันใช้เวลานานเกินเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะอยากใช้กันละ แล้วก็บางจุดที่ถ้าเกิดต้องมีความสะอาดเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะ มาเสียเวลาทำตรงนี้ มันเป็นภาวะโหลดของเจ้าหน้าที่ครับในส่วนนี้
มันเป็น pain point หลักเลยเพราะว่าการทำความสะอาดเนี่ยมันก็คือเป็นภาระของบุคลากรไม่ว่าจะเป็นการเช็ดด้วยน้ำยาอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดระบบที่ว่ามันง่ายต่อบุคลากรที่สุดก็คือมันกำจัดเหมือน self sterilize ตัวเองแบบพ่นออกมาแล้วก็ดูดออกโดยไม่ต้องมีการมาเช็ดทำความสะอาดนะคะบวกกับระยะเวลาเนี่ยมันก็จะเป็น ตัวหลักเลยที่จะทำให้การตรวจมันได้ปริมาณมากๆ ในกรณีที่ว่าต้องไปทำ active case finding หรือในโรงพยาบาลรัฐบาลที่ ยิ่งตรวจมากเนี่ย TB จะเป็นโรคตัวอย่างอันหนึ่งที่จะเห็นชัดเลยว่าถ้าเราตรวจเจอในระยะแรกๆเนี่ยเราก็จะนำไปสู่การรักษาที่มันเป็น phase แรกๆเนี่ยยารักษาอะไรต่างๆ ก็จะไม่แพงแต่ตอนนี้ปัญหาคือ อุปกรณ์ในการตรวจมันไม่เอื้ออำนวย แล้วก็ทำให้ ข้อมันเป็นข้อจำกัดในการตรวจนะคะที่ว่าตรวจทีนึงวันหนึ่งได้ไม่กี่เคสหรือว่าไม่ได้มีอุปกรณ์เนี่ยก็ทำให้คนเป็น TB แล้วก็ develop ไปเป็น โรค TB ที่เป็น phase ยากๆที่เกิดการดื้อยาเพราะฉะนั้นก็นำมาสู่ค่ารักษาพยาบาลที่แพงมาก เพราะฉะนั้นคิดว่าต้นเหตุอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการ collection นะคะเทคนิคในการ collection กับ standard ที่ไม่มาตรฐาน เพราะฉะนั้นถ้า เรามีอุปกรณ์แล้วก็ sterile เหมาะสมเนี่ยหนึ่งบุคลากรการแพทย์ก็ปลอดภัย แล้วก็คนที่เก็บเองเนี่ยก็ไม่เป็นตัวแพร่เชื้อไปให้คนอื่นๆค่ะ
ครับ
สอบถามนิดนึงค่ะ ขอโทษนะคะ สอบถามนิดนึงว่า frequency ของการ sterilize นะตอนนี้เพราะเรามี COVID pandemic ช่วงนี้เรารู้เลยว่าเวลาที่เขาใช้ negative pressure room เนี่ยไม่ต้องพูดถึง positive negative pressure เอาแค่ negative pressure room เนี่ยตอนนี้ใน lab อ่ะเขามี frequency ในการ sterilize วันหนึ่งกี่ครั้ง มันจะต้องมี time loop ว่าในหนึ่งวันเขาจะต้อง sterilize กี่ครั้ง อันนี้มันก็จะช่วยในการคำนวณว่าจาก 30 นาทีลดเหลือ 5 นาทีเนี่ยมัน save time ได้มากแค่ไหน แล้วก็ตัวไซส์ของห้องตรงนี้ค่ะ ที่บอกว่าดีไซน์ออกมาเนี่ยไซส์ของห้องตรงนี้มันมี standard size ยังไง จริงๆ โรงพยาบาลอย่างหนึ่งที่เราเจอปัญหาคือเรื่องของ space ยิ่งโรงพยาบาลรัฐนี่แทบจะเดินเอาหน้าชนกันอยู่แล้วในห้องแลบ <laughs> คือมันแน่นมาก
ครับ
มันแน่นไปทุก area เพราะฉะนั้นการที่เราจะ install unit หรืออะไรอย่างนี้เนี่ย โดยเฉพาะที่บอกว่าต้องการจะให้มัน test ได้ถี่ขึ้น การที่ดีไซน์ให้มัน compact size มากขึ้น หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้น อันนี้ลองคุยกับทาง lab หรือโรงพยาบาลหลักๆไหมคะ มัน
ได้ค่ะ อันนี้มันเป็นต้นแบบที่เราทำเป็นdimension
น่าจะเป็นประเด็น
ที่ไว้สำหรับการทดสอบนะคะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเราสามารถดีไซน์ให้มัน compact ได้มากกว่านี้ คือเราตอนนี้เรากำลังเทียบว่าถ้าไม่มีunit ที่เป็นมาตรฐานแบบนี้ในโรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลต้องมีการสร้างโซนที่เป็นห้อง negative หรือ positive ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะสูง เราจะเห็นว่าจากสถานการณ์โควิดเนี่ย มีการบางโรงพยาบาลต้องเปิดโซน negative เพิ่ม แล้วก็ต้องมีการก่อสร้างซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าถ้ามีหน่วยที่เป็น box เป็นลักษณะ unit อย่างเงี้ยค่ะ เข้าไป แล้วอันนี้เราออกแบบไว้สำหรับการ collection sample โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นถามว่าความถี่ก็คือทุกครั้งที่ผู้ป่วยหรือผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเข้าไปหนึ่งครั้งในโซน negative นะคะ ออกมาก็ต้อง sterile เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งจำนวนเยอะผู้ที่ต้องรับการตรวจเยอะแปลว่า100คนก็100ครั้ง เพราะฉะนั้นความเร็วก็จะสำคัญมากค่ะ เรียกว่าทุกครั้งที่เข้าไปตรวจ
สมมติครึ่งชั่วโมงของ UV ใช่ไหมครับก็คือ1ห้องเนี่ยชั่วโมงนึงก็คือได้2คนตามจริงๆเลยเพราะนั้นทำงาน8ชั่วโมงก็16คนน้อยมากใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิด5นาทีแล้วมัน cycle time มันเร็วขึ้นเนี่ยจำนวนมันจะเยอะขึ้นพอสมควรเลยครับถ้าทำตามโปรโตคอลจริงๆเลยนะครับถ้าเป็น30นาทีทุกคน
อืมค่ะสอบถามเลยค่ะไม่ทราบได้ทดสอบระบบนี้กับพื้นผิวหลายๆชนิดไหมคะทั้งแก้วกระเบื้องพลาสติกแบบต่างๆ fabric หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันมีผลกับตัวไวรัสแบคทีเรียที่อยู่บนผิวขนาดไหนเรื่องของ cycle time อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอจะมี Data แล้วไหมคะ
เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังรวบรวม Data กำลังอยู่ในกระบวนการตอนนี้เรามีunit แล้วก็กำลังทดสอบระบบนี้อยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็ลองมองไปที่วัสดุที่เราใช้ก่อน แล้วก็ ตัวระบบน้ำยากับระบบ ventilation ที่เราออกแบบนะคะ แต่เราก็มองจริงๆเราก็มีมองนึกไปถึงว่าถ้ามันมี surface ที่มันลดการเกาะของเชื้ออะไรเสริมด้วย อันนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าถ้าเราผลิต unit แล้วก็มัน surface เนี่ยมันลดการเกาะของเชื้อด้วยบวกกับมีระบบตัว sterilization ที่มัน rapid ด้วย อันนั้นก็น่าจะเป็นตัว add on ได้อีกอะค่ะแต่ว่าเบื้องต้นเรา ตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบระบบนี้อยู่ค่ะเลยยังไม่มีข้อมูลนะวันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามต่อยอดจากของคุณรมณียานะคะ ตอนที่เคยถามเรื่องของ IP อะค่ะ
ครับ
ตอนนี้ที่ ไอตัว main point ของตัวนี้นอกจากตัวระบบทั้งหมดเนี่ยก็คือตัวน้ำยาถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มองแค่น้ำยาอย่างเดียวมองทั้งระบบหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยได้มองถึง chance หรือโอกาสในการจดขึ้นทะเบียน IP หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่ามันมี similar products ที่ available in the market หรือเปล่าในเมืองไทยตอนนี้ก็มีน่าจะมีหลายเจ้า
ครับเดี๋ยวมันจะต้องมีระบบบำบัดของในตัวน้ำยาเนี่ยก่อนที่มันจะปล่อยออกไปข้างนอกใช่ไหมครับผมต้องมองเป็น system ว่าทั้งพัดลมที่ ventilation พอให้มันสามารถจะ fume ทั้งห้องได้ระบบดูดอากาศออกไปให้เร็วระบบอะไรพวกนี้เราคิดว่าเรามองเราอาจจะจดเป็น system เป็น rapid sterilization sterilize system รวมน้ำยาไปด้วยเลยครับแต่ต้องหาข้อมูลก่อนว่า มันมี IP หรือยังนะครับเดี๋ยวต้องไปทำ work out ตรงนี้เพิ่ม
ขอบคุณมากค่ะทางทีม Enginelife นะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาช่วงถามตอบจากทางคณะกรรมการแล้วค่ะ Right now we have finished the pitching from Team Enginelife. I'd like to offer just a brief summary while the judges are scoring for this team. Engine Life's motto is "Engineer Your Life." The mission of Enginelife is to service healthcare providers and also doctors, nurses, and clinical staff. They specialize in automated robotic vehicles. Their startup and innovation that they have just presented is about a mobile negative pressure unit to help with data collection and testing for COVID patients and also for other diseases that are easily transmitted. This startup comprises of a multidisciplinary team involving engineers, scientists, physicians, and also industrial designers, and also architects. This team is focused on designing innovative products that are easy to use and combines human factors and engineering into their innovations. During the COVID pandemic, the team has deployed many types of different products and has been successfully used in the field as well.